อ๋อตัวนี้เป็น กระทรวงยุติธรรมเนาะอ๋อ มาตั้งอยู่นี่เนาะ กระทรวงยุติธรรม สิงสะสวรรค์เนาะ เป็นโรงเรียนบ่หรือจั่งใด สบายดีเบิดสุขุสุคน ตอนนี้เราอยู่ที่ เขตดอนโนนเนาะ มื้อนี้ก็สิพาทุกคนไป ทาง ทางงอนโพนสะอาดเนาะทุกคน ตอนแม่นใส่ก็เริ่มสตาร์ทถ่ายให้ทุกคนเบิ่งตั้งแต่เขตดอนโนนเนาะตอนนี้ ข้างหน้าเราก็สิเป็นวงเวียนดอนโนนแหละ บ่ฮู้สิไปฮอดไสทุกคน <laughs> มื้อนี้ แบต ของรถนี่เนาะยังเหลือสองขีด ถ้าแบตพอไปฮอดก็สิพาทุกคนไป ที่โพนสะอาดเนาะ ทางงอน โนนสะอาดเนาะทุกคนบ่แม่นโพนสะอาด ข้างหน้าเราก็เป็นวงเวียนดอนนูนเนาะ วงเวียนดอนนูน เราก็เข้ามาที่วงเวียนดอนนูนเนาะทางหน้าเราก็เป็นเพนซิป บ่เคยเข้าไปจักเทื่อเนาะบ่อนนี้ เป็นห้างศูนย์การค้าเนาะ นี่ก็สิเป็นเขตดอนติ้วเนาะทุกคน ดอนโนนแล้วก็ ดอนติ้ว มีปั๊มปตทเนาะทางขวามือเรา นี่เป็นเขตดอนติ้วเนาะทุกคน ซ้ายมือก็สิเป็น กรมตำรวจเนาะ กระทรวงป้องกันความสงบ มื้อนี้ก็คิดว่าสิพาทุกคน ไปเบิ่ง พิพิธภัณฑ์ศิลปะเนาะ แต่ว่าก็สิบ่ได้เข้าไปดอก ไปซอกหาเนาะได้ยินว่าอยู่แถวโนนสะอาดเนาะ แต่ว่า บ่ฮู้ว่าสิเห็นหรือบ่เนาะมื้อนี้ เดี๋ยวพาทุกคนไปเบิ่งนำกันเนาะ บ้านดอนติ้ว เนาะ ซ้ายมือก็สิเป็น ห้องการตำรวจเมืองไชธานีเนาะ ห้องการกสิกรรม ขวามือเรา ห้องตรวจสอบและยืนยันมาตรฐาน นี่ก็เป็นเขตดงหมากคายเนาะทุกคน แถวนี้เขาเจ้าก็สิขายเครื่องหัตถกรรมเนาะ เป็นตูบ แล้วก็เครื่องมือแฮนด์เมด ฝีมือหัตถกรรมนั่นล่ะ ซ้ายมือเราก็สิเป็นตลาดดงหมากคายเนาะทุกคน ทางเข้าตลาดดงหมากคาย มีแต่เครื่องมือหัตถกรรมเนาะนี่เนาะ เป็นเครื่องจักสานต่างๆ ผ้า มีด เครื่องฝีมือแฮนด์เมดนั่นแหละทุกคนอยู่ในเขตนี้เนาะ เครื่องครัวเรือน เป็นงานแฮนด์เมดเนาะ ที่ว่าเขาเจ้าขายอยู่นี่ ก็ถือว่าขายมาหลายปีเนาะในเขตนี้ หลังละเจ็ดแปดล้านเนาะ ที่เป็นไม้นี่เนาะ สิบปลายล้านก็มี เฮ็ดด้วยไม้สัก โอ้แบตรถยังสองขีดแต่ทุกคน <laughs> สิไปบ่ไกลปานใดล่ะมื้อนี้ ย้านกลับบ่ได้เนาะ คิดว่าสิไปให้ฮอดหนองเสื่อม บ่ฮอดจ้อย บ่ได้สาก รถไว้เนาะ ปกติรถเฮานี่ก็ขี่ได้อยู่ประมาณแปดสิบ หาเก้าสิบกิโลเนาะ ต่อสากเทื่อหนึ่ง แต่นี่บ่ได้สากไว้ เป็นร้านขายรถมือสองเนาะทางขวา ทางซ้ายมือเฮาเมื่อกี้ ซ้ายมือก็เป็นร้านขายต้นไม้เบี้ยไม้ต่างๆ เขตนี้ก็ยังอยู่ในเขตดงหมากคายอยู่เนาะทุกคน ถือว่าทางขวามือเฮานี่ก็สิมี กระทรวงที่ว่ามาตั้ง มาตั้งอยู่เขตนี้หลายกระทรวงเนาะ อีกประมาณร้อยเมตรนี่เนาะ ก็สิมี ห้องการ ที่หลายๆกระทรวงเนาะ นี่เนาะสิลองพาทุกคนไปทางนี้เบิ่ง คือสิบ่ฮอดแหละเนาะโพนสะอาดมื้อนี้ เพราะว่าแบตรถเราบ่หลาย ลองพาทุกคนขึ้นมาทางนี้เนาะ ทางนี้เป็นเส้นทางเขาเจ้าตัดใหม่เนาะ ไปใน หลายๆห้องการเนาะขึ้นไปทางนี้ ก็บ่เคยเข้ามาจักเทื่อเนาะทางนี้ เดี๋ยวพาทุกคนขี่ขึ้นไปเบิ่งเนาะ มันคือเป็นสองเส้นทางมันเป็น คนละทางกันบ่เนาะหรือจั่งใด โอ้ คนละทางกัน ทางนี้มันเข้าห้องการนี่เนาะ ลองไปเส้นทางนี้เบิ่งทุกคน บ่เคยเข้ามาจักเทื่อเนาะ เป็นกระทรวงเนาะ ที่ว่ามาตั้งอยู่นี่ อ่าตัวนี้เป็น กระทรวงยุติธรรมเนาะอ๋อมาตั้งอยู่นี่เนาะ กระทรวงยุติธรรม ที่ว่าเขาเจ้ามาเขาเจ้าทุบออกอยู่ประตูไส้เนาะตัวนั้นจะเป็นบ่อนเก่าเนาะ นี่เนาะกระทรวงยุติธรรมเขาจะมาตั้งอยู่นี่ทุกคน เขตดงมะค่ายเนาะ บ่อนนี้ก็เป็นทุ่งนาเลย โอ้ทุ่งนาใหญ่เลยบ่อน อ้าบ่อนทางนั้นเนาะมีชิงช้าสวรรค์ทุกคน ตัวนี้ศูนย์พัฒนา ประชาชนชลประทานเนาะ ศูนย์พัฒนาชลประทานลาวเกาหลีเนาะทุกคน ทางซ้ายมือ เดี๋ยวเราไปเบิ่งทางนั้น เลี้ยวเห็น เราเลี้ยวเห็นอันนั้นเนาะ เป็น ชิงช้าสวรรค์ใหญ่เนาะ อยู่บ่อนนี้ ไปเบิ่งนำกัน ซ้ายมือนี่บ่ฮู้เป็นห้องการหยังเนาะ ใหญ่ทุกคน โอ้โห มีชิงช้าสวรรค์ น่าจะเป็นเขาเจ้ามาเฮ็ดสวนสนุกอยู่นี่บ่หรือจั่งใด ชิงช้าสวรรค์เนาะ เป็นโรงเรียนบ่หรือจั่งใดนี่ล่ะ บ่มีป้ายเนาะ แต่ว่าเส้นทางนี้ เขาเจ้ากำลัง เฮ็ดใหม่แหน่เนาะ มีการซ่อมแซม เขาเจ้าขนดินมา โอ้ง่ายหลาย โอ้แถวนี้น่าจะเป็นดิน ของแต่ละกระทรวงที่ว่าเขาเจ้ามาตั้งเนาะ เราสิเหลียวเห็นมีแต่ห้องการเลย เอาเฮาก็สิกลับคืนแหล้วทุกคน ย้านแบตรถเบิดเนาะ มื้อนี้คิดว่าสิพาทุกคนไปโนนสะอาดเนาะ พาไปเบิ่งแถวเขตหนองเสื่อมเนาะ ได้ยินว่าแถวนั้นมี มีพิพิธภัณฑ์ศิลปะเนาะ เป็นแบบพิพิธภัณฑ์ไม้ แต่ว่าคิดว่าสิพาทุกคนไปเบิ่งข้างนอกอะเนาะ แต่ว่าเขาเจ้าแต่ว่าบ่ฮู้ทางแน่เนาะ บ่ฮู้ทางแน่แล้วก็แบตรถบ่หลายเนาะ ก็เลยพาทุกคนแวะเข้ามาทางนี้เนาะ ถือว่าเป็นเส้นทางที่เราบ่เคยมาเนาะบ่อนนี้ ถือว่ามีกระทรวงหลายกระทรวงที่มาตั้งอยู่นี่ ก็สิออกไปทางเก่าทุกคน ทางกลับของเราเนาะ กระทรวงยุติธรรม ใหญ่เนาะ องค์การตรวจสอบแห่งรัฐเนาะ ทางขวามือ ก็สิประมาณนี้เด้อทุกคนสำหรับในคลิปนี้เนาะ <laughs> พาออกมาแบบงงๆมื้อนี้ก็ถือว่าแบตรถยังสอง สองขีดเนาะ ย้านกลับ ย้านกลับไปบ่ได้ <laughs> ก็สิประมาณนี้เนาะทุกคน เฮาสิคอยขี่เมือ เพราะว่าเฮาออกมานี่ก็ยี่สิบเอ็ดกิโลเนาะ เฮาก็สามารถขี่กลับไปอีกยี่สิบเอ็ดกิโลนี่